ใบเล็บครุฑแบบนี้กินได้จริงๆหรอ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนเคยทานใบเล็บครุฑกันบ้าง ส่วนตัวโอก็เพิ่งเคยทานตอนย้ายมาอยู่ทางใต้นี่แหละ เพราะก่อนหน้านี้ก็คิดมาตลอดว่าน้องคือต้นไม้ประดับที่ไม่น่าจะนำมาทำอาหารอะไรได้เลย จนคุณสามีมาเฉลยนั่นแหละว่าน้องเขากินได้นะ จากเท่าที่เราเคยเห็นเขาจะนำใบเล็บครุฑมาเป็นส่วนประกอบหลักของเมนูกุ้งทอด เมนูนี้ทำไม่ยากค่ะ ในส่วนตัวแป้งโอจะใช้แป้งทอดกรอบผสมกับพริกแกงใต้ ใส่ไข่เข้าไป1ฟอง ปรุงรสเล็กน้อยด้วยเกลือ ใส่น้ำปูนใสและน้ำเย็นจัดคนทุกอย่างให้เข้ากันให้ได้ความข้นประมาณนี้ ในส่วนกุ้งที่โอใช้โอจะใช้เป็นกุ้งทะเลที่ตัวเล็กๆหน่อยนะ แต่ถ้าใครหากุ้งทะเลไม่ได้ก็ใช้กุ้งฝอยแทนได้ ส่วนวิธีการทอดให้สวยๆก็ไม่ยากเช่นกัน ทอดในน้ำมันร้อนไฟกลางจนสุกแล้วก็จะได้กุ้งทอดกรอบๆเมนูนี้จะทานคู่กับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆใส่ถั่วบด แต่ถ้าใครไม่อยากทำน้ำจิ้มเองใช้น้ำจิ้มไก่บวกถั่วบดอร่อยเหมือนกัน ไปลองทำตามกันดูนะ